นี่คือหูฟังดีไซน์สวยใส่สบายมีไฟ อาร์ จี บี แถมไมค์ของตัวนี้ก็เสียงดีมากด้วยนะครับ แล้วไมค์ตัวนี้เรายังสามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมี อี คิว มาให้เราปรับถึง สาม แบบเลย แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง สำหรับคนที่อยากได้ประสบการณ์เสียงรอบด้านนะครับ หูฟังตัวนี้คือ FIFINE AmpliGame H หก ครับ และตอนนี้นะครับช่องเราสามารถเปิดระบบ Membership ได้แล้วนะครับ ราคาเดียว ยี่สิบ บาท ชื่อว่า เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับ ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเป็น เอฟ ซี ตัวเป้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้เห็นโพสต์เบื้องหลังการทำงานของผมนะครับ แล้วก็สปอยคลิปใหม่ก่อนที่จะลงนะครับ แล้วก็ได้รับยศ เอฟ ซี ตัวน้อยใน Discord นะครับ และทุกคนก็จะมีชื่ออยู่ท้ายคลิปทุกคนเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถสมัครเพื่อมาสนับสนุนผมได้เลยนะครับ หรือจะสนับสนุนง่ายๆ ก็แค่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดแชร์ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ หูฟังตัวนี้ผมก็ได้มาจากทาง FIFINE นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง FIFINE ด้วยที่จะส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานนะครับสำหรับสีที่เขามีวางจำหน่ายในตลาดณตอนนี้นะครับเขาก็จะมีทั้งหมด สาม สีก็จะมีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีดำสำหรับสีที่ผมเลือกมาก็คือสีขาวนะครับ สีตัวนี้ก็ clean สวยงามเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบคุมโทนโต๊ะเนี่ย ตัวนี้เหมาะมากๆ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้กันดีกว่า กล่องตัวนี้เขาก็จะมาตามสไตล์ FIFINE เลยนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นชื่อรุ่น ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะเจอใบคู่มือการใช้งานแบบละเอียดนะครับ และเขาก็จะให้ถุงใส่หูฟังมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบหนังสังเคราะห์ แล้วก็จะมีคำว่า FIFINE อยู่ตรงถุงด้วย ตัวหูฟังเขาก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ สายหูฟังของตัวเนี้ยเขาไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว controller หรือตัวหูฟังเนี่ยก็ไม่สามารถถอดได้นะครับ ก็เสียดายนิดนึงนะครับตัวเนี้ยสำหรับหัวสายก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type A นะครับ สายตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นสายถักด้วยก็ถือว่าดีมากๆนะครับ สายตัวเนี้ยยาวประมาณ สอง เมตรนะครับสำหรับไมโครโฟนเขาก็จะแยกออกมาให้อยู่ด้านล่างกล่องนะครับ หูฟังตัวเนี้ยเราไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เลยนะครับ เขาจะเป็นแบบ plug and play การควบคุม อี คิว หรือเปิดปิดไมค์เนี่ยเราก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวควบคุมของตัวหูฟังที่ติดมากับสายแบบนี้นะครับ ก็สามารถหยิบขึ้นมาปรับ อี คิว ได้ง่ายๆเลยนะครับ เขาก็จะให้มา สาม แบบ ก็จะมีแบบเล่นเกม ฟังเพลง แล้วก็ดูหนังนะครับ แล้วก็สามารถกดที่ปุ่ม อี คิว เลือกกดปรับโหมดได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีไฟสถานะให้ด้วยนะครับว่าเราใช้อยู่โหมดไหน ก็โหมดที่ผมชอบที่สุดในตัวนี้ก็คือโหมดเพลงนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงเบสมันจะไม่หนาเกินไปนะครับ ถ้าเป็นโหมดเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะ boost เบสขึ้นมา แล้วผมรู้สึกว่ามันจะหนาไปนิดนึงนะครับ มันจะหนาเกินผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนโหมดดูหนังตัวเนี้ยมันทุกอย่างมันหนักเกินไปครับ ผมเลยจะใช้งานแค่โหมดเพลงเป็นหลัก ส่วนปุ่มข้างๆอีกปุ่มก็จะเป็นแบบสไลด์นะครับ ปุ่มนี้เขาจะทำหน้าที่เปิดปิดไมโครโฟนนะครับ ถ้าเราปิดไมโครโฟนเนี่ยตัวไมค์ก็จะขึ้นเป็นสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นควบคุมระดับเสียงนะครับ ตัวนี้สามารถกดบวกลบเสียงได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นปุ่มใหญ่ๆเลย แล้วก็ปุ่มตรงกลางนะครับ เป็นปุ่ม เจ็ดจุดหนึ่ง กลมๆนะครับ ก็จะเป็นเปิดปิดฟังก์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ถ้ากดเปิดไฟปุ่มนี้ก็จะเป็นสีแดงด้วย นั่นก็แปลว่าฟังก์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ activate ขึ้นมาแล้วครับ สำหรับเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบพวก เจ็ดจุดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ มันทำให้เสียงเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะกว้างเกินไปนะครับ แล้วผมไม่สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ เวลาเล่นเกมผมก็เลยจะไม่เปิดเลยนะครับ นอกจากจะเอามาดูหนังฟังเพลงเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่า วัสดุงานประกอบตัวนี้ก็ดูดีแข็งแรงเลยนะครับ ตรงก้านที่ยึดหูฟังเนี่ยเขาก็จะเป็นอลูมิเนียมด้วย ก็สามารถปรับยืดหดให้เข้ากับสรีระของหัวเราได้นะครับ วัสดุตัวครอบหูเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีโลโก้ FIFINE เป็นหน้ายิ้ม แล้วก็รอบๆตรงเนี้ยจะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ก็เสียดายนิดนึงนะครับที่ไฟ อาร์ จี บี เขาไม่สามารถปรับได้นะครับ สำหรับฟองน้ำตัวนี้เขาก็นุ่มและใส่สบายกำลังดีเลยนะครับ ตรงหูเนี่ยมันนิ่มมากนะครับ วัสดุเขาก็จะเป็นฟองน้ำหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ ส่วนตรงที่คาดหัวเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะแน่นๆกว่าตรงหูนิดนึงนะครับ แต่ก็นิ่มใส่สบายนะครับ เวลาใช้งานนานๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมลองบิดยืดหดดูแล้วนะครับ ก็แข็งแรงดีเลยนะครับ แต่จะมีตรงหูเนี่ยที่เหมือนมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เวลาเขย่าเนี่ยก็จะมีเสียงนิดนึงกองแก๊งนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหลุดออกมานะครับตรงนี้สำหรับไมโครโฟนตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบคอนเดนเซอร์นะครับ จะรับเสียงแบบ Omnidirectional นะครับ เสียงของเขาเนี่ยผมคิดว่าดีกว่าตัวอื่นที่ผมเคยใช้งานมาเลยนะครับ ทั้ง Logitech จี สี่ สาม ห้า HyperX Cloud Alpha S ผมบอกเลยว่าเสียงพวกนี้สู้ FIFINE เอช หก ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงไมค์ของตัวนี้กันครับ นี่คือเสียงจากไมค์ FIFINE AmpliGame เอช หก เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงนี้ไม่ได้ผ่านการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นเสียงจากไมค์ของหูฟังตัวนี้เพียวๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวผมไปทดสอบกับตัว HyperX Cloud Alpha S แล้วก็ Logitech จี สี่ สาม ห้า ด้วยนะครับ
นี่คือเสียงไมค์จากหูฟัง Logitech จี สี่ สาม ห้า ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงของตัวเนี้ยเอ่อค่อนข้างจะแบนเลยนะครับ สู้ตัว FIFINE AmpliGame H หก ไม่ได้เลยนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
นี่คือเสียงจากไมโครโฟน HyperX Cloud Alpha S นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ไมค์นี้เป็นไมค์เดิมของ Cloud Alpha S เลยนะครับ แค่ฟองน้ำของผมเปื่อยเฉยๆ เสียงก็ไม่ได้ผ่านการปรับแต่งเลยนะครับ เสียงตัวนี้ค่อนข้างจะแบน อารมณ์คล้ายๆเอ่อวิทยุโทรโข่งเลยครับของไมค์ตัวนี้ อย่างที่บอกครับไมค์ของ FIFINE AmpliGame H หก นั้นเสียงเขาดีจริงๆครับ ก็สำหรับ driver ของหูฟังตัวนี้เขาก็จะให้มาขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ dynamic ก็ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ใหญ่กำลังดีนะครับ Sample Rate เขาก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ Frequency Response ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เสียงของตัวนี้ก็โอเคทำได้ดีเลยนะครับ แต่ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วย ก็ยังไงก็ลองปรับ อี คิว กันเล่นดูนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ผมบอกผมชอบโหมดเพลงมากกว่า น้ำหนักของตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย กรัมนะครับ ใส่ก็ไม่ได้หนักหัวมากนะครับตัวนี้ ผมก็ได้ลองเอาน้องมาเล่นเกมประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ เสียงตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาโอเคเลยนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงเท้าชัดเจน ผมแทบจะไม่รู้สึกต่างจากพวก Cloud Alpha S เลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยมายเรื่องหูฟังเท่าไหร่ครับ ขอแค่แยกซ้ายขวาฟังเพลงพอก็สำหรับผมก็เท่านั้นก็พอแล้วครับ ก็สำหรับราคาของ FIFINE AmpliGame H หก ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Shopee ของ FIFINE ไว้ให้ทุกคนด้านล่างนะครับ ตัวนี้เขารับประกันสินค้า หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดถูกใจไปด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน